โอ้โหทั้งไก่ทั้งกา เคเอโรออนใช้แล้วไม่หนังไก่รักแร้ขาวเนียนใสไม่หนังกา ยี่สิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ดีเจอราดล้อดีเจอรถดีเจอล้อดีเจอลาแต่ดีดีเมื่อเจอ Sprite Zero แจกดีลซ่าท้าคลายร้อน สแกนอัพโหลดใบเสร็จแลกดีลมากมายพร้อมลุ้นทริป cool ไปญี่ปุ่นลุ้นเลย
แฟนตา ซ่า เกินห้ามใจจี๊ดจ๊าดสดชื่น ลองเลยแฟนตา สูตรใหม่ใช้กว่าเดิม
เจอเรื่องร้อนก็ยังเย็นได้ด้วย Nivea Men Cool Kick เย็นทันทีที่ใช้พร้อมสิบการปกป้อง แห้งสบายยาวนาน พร้อมทุกเดทไม่มีพลาด Nivea Men Cool Kick
ของบางจากชนะขาดทั้งทางเรียบทางชันบางจากไฮดีเซลเอส มั่นใจเติมเลย
ตอนนี้กระแสซอฟต์พาวเวอร์มาแรง
ซอฟต์พาวเวอร์
อุ้ยเจี๊ยบไม่ต้องขยี้ผมไม่ได้พูดผิด
แถมยังเลือกถูกอีก
ผมใช้ซอลออริจินอลช่วยลดกลิ่นปากได้จริงยืนยันด้วยยอดขายกว่าหนึ่งร้อยล้านหลอด
ฝาเอ็มแจกใหญ่สะสมฝาและของพรีเมียมสุดเท่ที่ร้านใกล้บ้านหรือรถ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงมีนาคม หกหก โชคอีกต่อทองยักษ์ add ไลน์ แอท เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ กรอกรหัสใต้ฝาส่งลุ้นได้ทุกวันถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้
หิวอ่ะกินข้าวเช้าก่อนไหม
เดี๋ยวมีสอบด้วยกลัวไม่ทันอ่ะ ยังไม่กินดีกว่า
ไม่กินไม่ได้นะ หิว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 เมื่อไรก็แวะมา
เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้บิ๊กป้อมหมูสับไข่เค็มครับ
หลากหลายเมนูมื้อเช้าพร้อมเสิร์ฟทุกวันสะดวกง่าย
ยังมีเวลาทันสอบอยู่เลยอ่ะ
สอบ
มื้อเช้าต้องที่
เซเว่นอีเลฟเว่น
ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอคลั่งไคล้แต่จะทำยังไงก็ไม่
ขอแนะนำกาแฟที่มีส่วนผสมของ คิว เท็น และซิงค์ กาแฟในจะกิฟต์ Extra Coffee คิว เท็น Plus